สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตนิวส์ข่าวด่วนพิเศษรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ โดยเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2559 ที่ผ่านมา ท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ได้มีการเปิดการเรียนการสอน นักธรรมชั้นตรีให้กับพระนวกะคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วง หลังจากที่ทางวัดผู้น้อยได้มีการอบรมพระนวกะคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วง เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2559 ที่ผ่านมานี้ ท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ในฐานะที่ท่านได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ท่านจึงต้องทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด ด้วยการมุ่งเน้นขับเคลื่อนในเรื่องราวของการเรียนการสอน พระธรรมวินัยให้กับพระนวกะในพรรษานี้และพรรษาต่อไป ดังนั้นการเรียนนักธรรมชั้นตรีจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่พระนวกะจำเป็นต้องเรียนรู้และปฏิบัติตามพระวินัยที่กำหนดไว้ ดังนั้นในวันนี้ท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย จึงได้จัดพระสังฆาธิการคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี โดยมีพระครูรัตนาภิราม หลวงพ่อรัก วัดศรีรัตนาราม พระครูพิทักษ์ รัตนาภรณ์ วัดหนองตาแดง พระครูใบดีกาทรงพล ชยนันโท วัดศรีรัตนาราม ตำบลชอนสมบูรณ์ เจ้าอธิการสุรเดช มหาปุญโญ วัดบ่อยาง มาเป็นพระอาจารย์สอนถวายความรู้ให้กับพระนวกะในพรรษานี้ และพระนวกะในพรรษาที่ยังไม่ถึงพรรษาที่ 5 จากนั้นท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง จึงได้กล่าวเปิดงาน พร้อมมอบหนังสือนักธรรมชั้นตรี ให้กับพระนวกะอำเภอหนองม่วงทุกรูป การกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ ท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เน้นถึงเรื่องราวของคำว่าหน้าที่
อยู่ในสถานะของเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ก็เลยต้องทำหน้าที่ คนเรานั้นเกิดมาก็ต้องมีหน้าที่ เหมือนทุกคนนะฮะ ก่อนที่จะมาบวชเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนั้นก็หลากหลายอาชีพหลายสาขานะ
ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่าคำว่าหน้าที่ของทุกคนนั้นย่อมมีหน้าที่ที่แตกต่างกันก่อนที่จะเข้ามาบรรพชาอุปสมบทก็มีหน้าที่ในทางโลกนั้นแตกต่างกันไปแต่ในวันนี้พระนวกะทุกรูปเมื่อเข้าสู่เพศบรรพชิตแล้วก็มีหน้าที่ที่เหมือนกันทุกรูปแล้วก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องศึกษาพระธรรมวินัยของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเหมือนกันทุกรูปเพราะเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องมีหน้าที่สืบต่อพระธรรมคำสอนให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ดังนั้นท่านพระครูประภัสธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยจึงได้กล่าวถึงหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงทั้งหมดหลังจากที่ท่านได้ให้กำลังใจต่อพระนวกะในการเรียนนักธรรมชั้นตรีนี้แล้ว ท่านจึงได้กล่าวในที่สุดว่าท่านก็ต้องทำหน้าที่ ในการเป็นเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงท่านก็ต้องทำหน้าที่ที่ได้ถูกมอบหมายให้ต้องรับผิดชอบคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงทั้งหมดให้ดีที่สุดเช่นกัน ค่ะและในวันนี้นะคะท่านพระครูประภัสธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยพร้อมด้วยพระสังฆาธิการคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงซึ่งมาเป็นพระอาจารย์ผู้สอนถวายความรู้ให้กับพระนวกะและพระนวกะอำเภอหนองม่วงทุกรูปก็ได้ทำหน้าที่ที่ได้ถูกมอบหมายให้เป็นผู้สืบต่อพระพุทธศาสนาในฐานะของการเป็นพระภิกษุสงฆ์นั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะก็ได้มีการเปิดการเรียนการสอนกันไปเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นในการเรียนนักธรรมชั้นตรีให้กับพระนวกะในปี 2559 นี้ค่ะ คุณผู้ชมจะติดตามเรื่องราวและกิจกรรมดีๆนี้ได้ใน Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะและคุณผู้ชมนะคะก็จะติดตามเรื่องราวย้อนหลังได้ในรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองเพียงคุณผู้ชมนั้นเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่าที่นี่เศรษฐีเรือทองเพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะพบกับกิจกรรมโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญบอกข่าวกระจายบุญและสารคดีธรรมะดีๆที่จะให้คุณผู้ชมนั้นปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเลยทีเดียวละค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ